สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ ร้านแบ็คแคนยอนนะครับ สาขาระยองนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ วันนี้มาทำงานครับ ในส่วนของ งานแอร์ครับวันนี้ วันนี้เรามากับ ป๋าอันนะครับ แล้วก็เจนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีภารกิจนะครับ มาย้ายแอร์ครับทุกคน เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ รับชมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างในนะครับ เป็น แอร์สี่ทิศทางนะครับ ซึ่งเราวันนี้เราก็จะมาถอดนะครับ ถอดตัว ชุดแอร์นะครับ ถอดทั้งหมดสามตัวนะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้ ผู้จัดการนะครับมาเปิดประตูให้นะครับ เราไม่ได้มาทำการโดยพลการนะครับ มีการนัดหมายนะครับผม ประสานงานนะครับผมนี้ก็มีผู้จัดการสาขาเข้ามา ดูแลเปิดประตูนะครับ ก็ตัวนี้เป็นการจะถอดไปติดตั้งสาขาใหม่นะครับ เป็นแอร์ชุดนี้นะครับ สี่ทิศทางนะครับ จะถอดทั้งหมดสามตัวนะครับ แต่เราน่าจะย้ายไป ประมาณสองตัว ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ชุดคอยล์ร้อนข้างนอกนะครับ ต้องไปทำเจ๊นะครับ นี่ก็มาช่วยงาน ของเจ๊กับ ป๋านะครับ โอเคเรามาเจอกับ โอเค เรามาเจอกับ ช่างในตำนานครับ นี่คือ ป๋าอันนะครับ แล้วก็ เจ๊นะครับ นี่เป็นชุดคอยล์ร้อน ชุดแอร์สีทิศทาง ตอนนี้ก็ ป๋าอันกำลัง
น็อกน้ำยา
เฮ็ดยังกับป๋าทำทำอะไรนะ
น็อกน้ำยา
ทำอะไรนะ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำยาเข้าระบบ
ล็อก อันนี้เราก็จะปั๊มน้ำยาเข้าระบบว่างั้น เพราะว่าถอดไปก็ป้องกัน
ช่วยมันตัด
ทำไมต้องปั๊มครับป๋า
ก็เอาน้ำยาเก็บไว้
ปั๊ม ปั๊มน้ำให้ปั๊มน้ำยาเก็บคืนกลับมานะครับ ไม่มีการสูญเสีย หรือถ้าเราไปติดตั้งที่ใหม่ก็ มันก็สิเติมหน่อยแม่นบ่ถ้าเติมก็เติมหน่อยแม่นบ่
ใช่
โอเคก็ปั๊มน้ำยาคืนเข้าระบบนะครับ แอร์หน้าก็จะน่าจะใช้นานแล้วนะครับ เพราะว่ามันร้อน อยู่ตรงนี้ร้อนมากครับ ตกลงคือเราเราถอดกี่ตัวอ่ะตัวนี้ก็ถอดไฟแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ใช้หรอ
ของห้องครัว
อ้าวเพราะตัวนั้นถอดไปแล้วไม่มี ตกลงคือเราถอดสามตัวไหม เสร็จแล้วเอากลับไปสองตัว บอก โอเคตอนนี้เราก็จะถอด ถอดทั้งหมดสามสามตัวสามชุด น่าจะเอาไปเอากลับไปที่ กรุงเทพน่าจะสองตัว อันนี้เป็นการ ไล่น้ำยานะครับไล่น้ำยาเก็บน้ำยาดูดน้ำยาคืนกลับเข้าระบบ ทุกตัวแม่ คอยเย็นมันก็ทำงานอยู่ใช่ไหม
ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วเหรอเราก็ถอดได้สิ
ถอดได้
โอเคครับทุกคน อันนี้ก็ให้ป๋าแก ไล่ระบบนะครับดูดดูดน้ำยาแอร์คืนระบบนะครับ ต่อไปเราก็จะไปรื้อคอยเย็น โอเค ตอนรื้อเสร็จก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิป ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ตูดตูดตูด